ครูหล่อบอกต่อยาวๆอยู่ขอบคุณครับฟิลเตอร์เหรอครับพี่น้องฟิลเตอร์ใน IG เหรอครับ อะไรเซเว่นครูไลฟ์สดอยู่ด้วยนี่เซเว่น มาซ่อมบ่มาซ่อมบ่ มาซ่อมบ่ เอาหาไปงานเด็กหน่อยบ่พอครับ <laughs> สอนที่ไหนจ้าบรรจุหรือยังบ่ท่านบรรจุครับเป็นครูฝึกสอนนะครับตอนนี้สอบใบประกอบวิชาชีพผ่านแล้วครับได้ใบ B license ครับ สอบผ่านแล้วนะครับเหลือสอบบรรจุครับแต่ก็ต้องเบิ่งกันอีกแค่นึงครับฝึกสอนแล้วก่อนนะครับเนาะอาจจะได้ไปลุยงานกับทางโตเกียวมิวสิกก่อนนะครับ ตอนนี้ฝึกสอนอาจจะเสร็จประมาณเดือนมีนาครับ ช่วงนี้ก็สิเห็นแน็กไปน้ำค่ายแน่บ่ได้ไปน้ำค่ายแน่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของบอสนะครับของบอสบิ๊กว่าสิให้แน็กไปงานใดแน็กสิได้ไปบ่จังซี่ครับอันนี้อยู่น้ำบอสขึ้นอยู่น้ำบอสเลยเด้อครับแต่ถ้าช่วงใดแน็กบ่ได้ไปงานก็สิเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดจังซี่แหละครับพี่น้องบ่ให้หน้าให้ตาครับร้องเพลงสู่ฟังครับ คุณครูเก่งขอบคุณครับชื่อเบลสวัสดีครับตอนนี้หาไปงานเด็กหน่อยว่าท่านพ่ออยู่ครับตอนนี้ อยู่ใส่น้อยนี่เนาะ เอาไว้ใส่ผู้ครับหาบ่เห็นเดี๋ยว ใบงานร้องเพลงป.2/2 เพลงไทยสากลโอเคครับ หาบักโดนครับอยู่ทั้งโต๊ะ <laughs> โอเค เก่งมากลูกขอบคุณครับสู้ๆครับสู้กันไปครับผมอาชีพที่มักกับอาชีพที่มักอยู่น้ำกันสามารถควบคู่กันไปได้ครับ ระหว่างที่บ่ได้ไปงานก็สิร้องเพลงให้ฟังครับ ขอบคุณรางวัลมาลัยน้ำใจงานเมื่อวานด้วยนะครับมันเมื่อวานบ่ งานเมื่อวานก่อนนะครับที่อยู่อุดรธานีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ กินหลายๆเด้อ คือกินหน่อยแท้ มีอันนี้อยู่ครับนี่มี นมนะครับนมสดนมโคแท้โฟมดนะครับบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับเนี่ย แล้วก็มีนี่ครับตัวช่วยตอนเช้าครับ วิตามินซีนะครับเฮ็ดให้ผมสดชื่นยามมื้อเช้าถึงผมสิบ่สดชื่นจังไดก็กินที่นี่เข้าไปก็ตื่นครับ สอนอยู่โรงเรียนไหนคะสอนอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ครับ เอาสิให้คะแนนก่อนเนาะ เพลงไทยสากลนะครับ ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ ก็คงหลงรักเธอแน่เลย เพลงนี้ม่วนครับในกำลังแกะอยู่แล้วก็สิเฮ็ด cover ครับ วันนี้มีข่าวดีจะบอกนะครับแต่บ่บอกดอก ยังมือแรงครับสอนเซตแน็กสิไปถ่ายเพลงครับ จะไปถ่ายเพลง ให้บุญนำพานะครับอันนี้แน็กเฮ็ดเองเด้อครับเฮ็ดเอง บอสบิ๊กใจดีครับอนุญาตบอกว่าสามารถทำ cover ได้เลยลงเพจตัวเองได้เลยให้แฟนๆ FC โตเกียวมิวสิกได้ชมได้เลยนะครับถ้าเราอยากทำแล้วแน็กก็คือเฮ็ดเองทุกอย่างครับทั้งการอัดเสียงนะครับร้องเพลงอัดเสียงแล้วก็ไปถ่ายครับไปถ่ายแล้วก็เอามาตัดต่อกับเฮ็ดเองครับบ่ได้จ้างเนาะครับก็คือว่าสร้างสรรค์ผลงานให้ FC ได้ฟังกันนะครับบ่ให้ทุกคนได้คิดว่าเอ้าครูแน็กคือเงียบแท้บ่มีหยังให้เบิ่งแท้มีเด้อครับเตรียมไว้ซุมื้อครับ <laughs> ก็หาคอนเทนต์นะครับอาจสิ แน็กอาจสิเฮ็ดคอนเทนต์บ่เก่งส่ำศิลปินหลายๆคนอื่นเด้อครับสิเน้นไปทางร้องเพลงเพราะว่าเฮามักทางนี้เนาะครับเนาะ มักทางร้องเพลงเนาะก็เลย สิเฮ็ดแต่คอนเทนต์ร้องเพลงนี่แหละครับส่วนหลายนะครับก็ถ้าผู้ใดอยากฟังเพลงใดเป็นพิเศษก็ลอง inbox มาหรือบอกแน็กเด้อครับแน็กก็สิจดไว้ครับ จดไว้แล้วก็เดี๋ยวสิทยอยลองลง TikTok นะครับลงทางบ้านฟ้านำเนาะ สวัสดีครับคนที่เพิ่งเข้ามาหัวใจฮอดเดี๋ยวฮอด 30,000 ดวงสิร้องเพลงให้ฟังนะครับขอลงคะแนนก่อนนะครับ ขอลงคะแนนก่อนนะครับ อันนี้เป็นช่องฟรีนะครับคะแนนฟรีเนาะอันนี้เด็กน้อยสอบได้เบิดเลย ขอแฟนบ่ว่าบ่ มาฮอดมื้อนี้หน้าที่ของน้อง ก็คือฮักเขา สถานะเดิมๆสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดน อดีตฮักสองเฮามันกายยามเว้าในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาวความเก่าบ่เว้า ดอก ครูแน็กคำพูดและสไตล์การเว้าคล้ายๆครูชินจังโอ้ขอบคุณหลายๆครับแม่นบ่น้อครับครูชินจังนี่ใจดีครับตั้งแต่แน็กยังบ่ทันมีไมค์ส่วนตัวนะครับครูชินจังก็เป็นคนที่ ให้ไมค์แน็กยืมตลอดนะครับ ถามว่าเกรงใจครูเพิ่นอยู่เด้ครับเพราะว่าไมค์ส่วนตัวก็คือที่ทุกคนที่มีไมค์ส่วนตัวนะครับเขาก็สิ เอาไว้เพื่อที่สิแบบหนึ่งครับสิ่งสำคัญเลยครับหนึ่งสุขภาพครับเพราะว่าไมค์ส่วนตัวนี่ก็คือเป็นไมค์ของคนไผของมันนะครับถ้าได้ลองปุ๊บก็สิมีเรื่องสุขภาพมันสิ save เรื่องสุขภาพบ่ติดหวัดกันบ่นั่นบ่นี่กันนะครับ พอทีนี้ครูชินจังก็ให้ยืมครับก็โอ้ดีใจหลายแต่ก็ทำความสะอาดให้เพิ่นครับซื้อทานซื้อหยังให้ครูอยู่นะครับว่าที่นี่ก็ต้องขอบคุณไปยัง FC โตเกียวมิวสิก FC บ้านฮักนะครับ ปัจจุบันสานฝันให้นะครับให้แน็กมีไมค์เป็นของเจ้าของเหลือแค่ ตอนนี้สิปรึกษาครูอามว่าต้องหาเฮ็ดสัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์ติดไมค์ไว้นะครับอาจสิสั่งเฮ็ดสติกเกอร์น้อยๆครับติดไว้แล้วก็ติดกล้องแหลกนะครับเพื่อบางที่ไปงานคนหลายๆอย่างสิมันอาจจะมีหลงกันบ้างสิครับเราต้องติดเฮ็ดไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อนเนาะกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ สวัสดีครับ127ท่าน 30,000 ดวงแล้วโอ้ยฮอดไว้แท้ <laughs> ลงคะแนนบ่ทันแล้วอยู่นะครับ ร้องเพลงสากลนะครับ มื้อนี้สอนเด็กน้อยร้องเพลงครับมื้อนี้เป็นคาบสอนร้องเพลงที่ถนัด นะครับเป็นในชั่วโมงของวิชาดนตรีแล้วนะครับ ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับ บ่ายโมงครึ่ง เด็กน้อยสิมาเรียนนะครับ อ๋อ สวัสดีจ้าครูแน็กสวัสดีครับ มาบัดที่นี่เฮ็ดการบ้านแล้วแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้วเนาะนี่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อ ครูรอแหมขอบคุณครับ <laughs> เอาเพลงยังดีครับ เอาเพลงยังดี เอาเพลงอะไรดีเนาะ ฟังเพลงยังดีเนาะพี่น้อง ยืมครูมากินข้าวน้ำในจ้าสันโอ้ยมีโอกาสพอกันเด้อครับ มีโอกาสพอกันครับ วันเกิดครับวันเกิดครับวันเกิดมาเด้อครับวันเกิด น้องแน็กเกิดวันที่28สิงหาคมนะครับ2543นะครับ28สิงหาคมเด้อพี่น้อง อาจจะได้จัดงานวันเกิดครับอยู่กลางทุ่งนา ก็ฮู้ว่าเจ้าทิ้งไป ก็ฮู้ว่าเจ้าอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้เจ้าเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมเจ้าได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตัวใจว่าให้ เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้ สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก กะน้องมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดอ้ายคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้ อีหลี บ่แม่นบ่มีวิธี แต่ย้อนฮักน้องนิติเลยสั่งบ่ได้ สั่งได้สั่งแล้วครับ เพราะจังเลยขอบคุณครับ ฟังเพลงอย่างน้อนะครับเมนได้เด้อครับเมนได้เลยเด้อลังเชียร์น้องแน็กอ่านว่าท่านเด้อครับ การบอกว่ายิ้มแน่ครับยิ้มอยู่ครับตาบ่ท่านตื่นเลยครับตอนนี้ ตาบ่ท่านตื่นปานใดครับ เฮ็ดแผนเด็กครับมาขึ้น เขียนแผนนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องเขียนเพิ่มอีกครับหลังจากบ่ายโมงว่าสิเขียนแผนเพิ่มอีกประมาณ2แผนครับอีก2แผนนะครับ วันคิดฮอดเดย์ได้ครับ วิตามินซีครับ วันคิดฮอดเดย์ ของผู้ใดเนาะครับ อ๋อของพี่เบียร์ได้ครับขอบคุณน้องคินนะครับเดี๋ยวผมซื้อวันนี้มาให้ครับ เวย์โปรตีนไขมันต่ำ high protein นะครับนี่เป็น high protein นะครับกินแล้วอิ่มโดดเลยครับวันนี้ครับเราเวลาเขาออกกำลังกายมันก็สีซอย เขาเรียกว่ายังก็ save พลังงานเราเห็นที่เขาออกได้โดนน้ำบ่เมื่อยง่าย นะครับ ให้บุญน้ำผ้ามอบให้คู่ชินจังกับก้องวายุแน่ของใดครับหาขี้กันครับ มอบผลงานเพลงให้บุญนำผ้านะครับมอบให้ คู่ชินจังแล้วก็ก้องวายุเด้อ
ฮู้บ่ ตั้งแต่มื้อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าฮู้บ่น้อน้องลา พอปานฟ้าเปิดป่องส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดคลอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอ้ายมีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง หมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ก็จักว่าบุญที่มีสิหนุนส่งอ้ายได้ส่ำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจในคำ ว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู่คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
มอบให้กับครูชินจังและพี่ก้องวายุนะครับ <laughs> ตามคำขอครับ